ว่าไงทุกคน ทุกคนกลับมาแล้ว วันนี้เราก็มาในคอนเทนต์ของ T-Pop อีกแล้วทุกคน โดยศิลปินวันนี้ที่เราจะมา reaction ก็คือ ATLAS นั่นเองเย้ ก็คือ ATLAS อะเพลงแรกเพลงซิงเกิลเดบิวต์อะก็คือเพลงอะไร Mayday Mayday แล้วเขาก็ปล่อยตัวแบบว่า Summer มาก็คือเพลง Lole ใช่ไหม แล้ววันนี้เขาได้มีเพลงที่ 3 ของเขาแล้ว ก็คือเพลงคุยแก้เหงา แค่ชื่อเพลงก็คือแบบว่า เฮ้ย เราเป็นแค่คนคุยแก้เหงาเองหรอ เราไม่ใช่ตัวจริง ก็คือหลังจากที่เราได้ดูแบบว่าตัว teaser แล้วใช่ปะ มันแบบมันต้องติดหูอะคือฟังแล้วมันต้องติดหูอะ เราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าไหมไป มาทุกคน พร้อมยัง ไปเลยนะไปเลยนะ
All right, ladies and gentlemen, here comes the moment we've been waiting for.
ใครอะ
With a supergroup everybody's talking about right now,
มีความเป็นแบบ grass ป่ะ
and they're here with us to perform the newest release and of course, a future hit, Mr.
เจือ ดา
Lonely. Let's give it up for ATLAS!
ATLAS เฮ้ย เธอ9070ป่ะ ยังไง อุ้ย อุ้ย เฮ้ยทุกคนหล่อแบบว่าหล่อแบบ เฮีย ขาวดำอ่ะอุ้ยนะ
นี้ก็ได้ก็ไม่ต้องถามก็ไม่ต้องชัดเจน
นะ อุ้ยฉันชอบผมไหนอ่ะ
คุยกันทุกๆวันแค่นั้นเอง
เออโอ้ยต้าภูมิ
ไม่เป็นไรคิดว่าไม่ได้จำเป็นแล้วไม่ทันไรก็กลายเป็นฉันคิดไปเองจากคนที่
ยังไง โอ้ยพี่เจอันนี้คือเขาเล่นกันจริงๆเปล่าอ่ะ
ต้องไปหาเรื่องคุยเพื่ออยากให้
โอ้ยพี่เจหล่อมากเข้ากับพี่เจมากเลยอ่ะธีมเนี้ย
Oh baby ก็แค่ไหนได้คิดทำตัวสนิทไปวันๆเป็นแค่คนคุย
โอ้ยมิวออนโอ้ยมิวออน หล่อโอ้ยทุกคนหล่อมากอ่ะ อีกแล้วอ่ะ โอ้ยแท้โอ้ยเออวิน โอ้ย คุยแก้เหงา เอ้ยแท เธอเห็นแทปปะดู โอ้ยเปลี่ยนสี มีสี หล่อมากคือเขาหล่อขึ้นทุก MV เลยเนาะ แพรวพราวเวอร์ โอ้ยมิวออน เฮ้ยทุกคนดูโตขึ้นน่ะ
แค่คนคุยของเธอคนที่พู ไม่เก่ง ต้องไปหาเรื่องคุยเพื่ออยากให้เธอยิ้มได้
แล้วเพลงนี้ก็คือ vocal เลยปะ
ก็แค่ไหน
โอ้ยท่าน่ารัก ต้องมาละ
เป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้น
โอ้ยท่าน่ารักนะท่าแบบ น่ารักเท่ๆอ่ะ
Hey, don't you worry
I
I'm so so sorry รู้จะห่วงทำไม ก็เป็นแค่คนที่เธอ
คุยแก้เหงา สีภาพคือสวยเนาะสี MV อ่ะ ว้าว my god ดูเงานั่นสิทุกคน นี่คือแสงออร่าพระเจ้าปะเนี่ย ออร่าพระเจ้า โอ้ย costume อะ เออร์วินชอบเออร์วินมากอะ costume อะ แรงไปไหม เป็นไปมุยอะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเออร์วิน คุยแค่เหงา อุ้ย เต้นชัดเต้นน่ารัก Let's go เอ้ยมา โอ้ยไม่เรียกว่าแฟนอ่ะ แบบนี้ไม่เรียกว่าแฟนจะให้เรียกว่าอะไร จบแล้วเหรอ
Wow, that was the most wonderful show I've ever seen.
หืม
ATLAS and their song, Mr.
ยัง ไงต่อ
Lonely. Well, that's all for tonight, but please don't forget to tune into our show because 4EVE will be here next time.
ยังไงต่อคะคุณจิร ดา ฮะ
Don't miss it. Well, thank you so much for watching. Bye.
ฮะ for Eve อะไรดิ no for Eve
อยากกอดแค่ไหนได้คิดทำตัวสนิทไปวันๆเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้น ฉันก็
เฮ้ยเธอเพลงมันไอ้นี่นะ มันติดหูนะ เอาดีร้องตามได้ง่ายเลยอะ
ไม่รู้จะห่วงทำไม ก็เป็นแค่
คนที่เธอคุยแค่เหงา เห็นปะร้องได้แล้ว คือร้องได้เลยแป๊บเดียวคือร้องได้แล้วเห็นปะ เขาไม่เคยแผ่วจริงๆอะโซโซอะ ATLAS เธอทุกคน ATLAS คือพัฒนาขึ้นอย่างมากอะเขาดูดีขึ้นเขามีความเป็นไอดอลขึ้นมาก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 ฉันว่าคือโลเลก็คือแบบเขาหล่อแล้วนะอันนี้เขาหล่อได้อีกอะเธอ ฉันชอบตรงซีนนั้นมากเลยอะ costume ที่เป็นเสื้อดำกันหมดอะเป็นสูทดำกันอะแล้วก็เป็น ย้อนแสงอะคือมันแบบมันออร่าพระเจ้ามันออร่าพระเจ้าเธอเคยเห็นพระเจ้าไหมฉันไม่เคยเห็นพระเจ้าตอนนี้แหละก็คือฉันเห็นเขาก็คือพระเจ้าตอนนี้แหละเออ ใครบอกว่า T-Pop ไม่มา นี่คือยังไม่มาอีกใช่ไหม นี่คือมาแล้วนะ คนมาได้แล้วนะ ต้องไปดูอีกรอบดีกว่า เราจะไปฟังวนไปแล้วก็ฝึกร้องฝึกเต้นให้ได้เลยนะทุกคน TikTok เจอกัน วันนี้เราก็ลากันไปก่อนดีกว่าทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะทุกคน ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะทุกคนไปแล้ว